นะครับ โอ้โห มันเป็นเรื่องประหลาดนะทุเรียนนอกฤดูแต่ว่าอร่อยเท่ากับฤดูของมันเลย นะครับเดี๋ยวเราจะทำการกินให้ดูว่ากินทุเรียนยังไงให้อร่อยอร่อยเนี่ย
ได้เสียงไหม
แม่เราจะต้องได้กินเฮ้ย อร่อยมากๆอร่อยจริงๆโดนปรับไปแล้วยี่สิบกว่าล้านภาษีไม่เสียไอ้แม่ไม่ได้กินนะครับ
สั้นนะ
ระวังนะครับอาจารย์ ช่วงคุณต้องแจ้งภาษีให้ดีๆนะ ทุเรียนอร่อยมาก ผมโชคดีมากนะมีมีเพื่อนดีๆก็อย่างนี้นะครับ
ฮัลโหล ถึงแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
อ
มาเลย
ืม หัวใจเพื่อเธอจริงๆเลยอร่อยมากมาก
คือกินทุเรียนลูกนี้กับแทงนนุกชนะกรุงศรีวิไลนี่อันไหนอร่อยกว่า
อื ม
กินทุเรียนลูกนี้กับ เวลาแทงนนุกได้ ชนะกรุงศรีวิไลอันไหนอร่อยกว่า
ผมว่าชนะกรุงจัง กินยากจริงๆมันเหนียวแน่นมันหวังแอบชิ่งโน้นชิ่งนี้ ตั้งแต่เขาไปผ่าไตมานี่นะ โอ้โหเขาฟิตปึงเลยอ่ะไม่รู้ ฟิตปึงเลยร่างกายเขาดีหน้านี่แดงกำแดงไปทั้งตัวเลยอ่ะแดงไปทั้งตัวเลย ผมจะไปผ่ามั่งนะผมจะไปเสริมไตมั่งนะพอเขาทำมาแล้ว เขาบอกแรงดีมากๆเลยปกตินี่แทงกับผมสอง ชั่วโมงชั่วโมงกลับละ ตอนนี้เล่นกันถึงตีสี่เลยตอนนี้ตอนนี้เขาว่างๆอยู่เนี่ยนะตอนนี้เขา การเมืองเขายังไม่เริ่มโหมโรงกันเขาก็มาพักผ่อนกับผมเล่นอยู่ด้วยกัน ทุกวันทุกคืนที่ ร้านที่ นอตันขับ โชคชัยสี่เล่นกันทุกคืนนะครับเป็นถือว่าเป็นการออกกำลังเดินออกกำลังวันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงเดินออกกำลังกันนะแล้วใช้ความคิดด้วย มันก็ดีไปอย่างดีกว่าเป็นนั่งเฉยๆเนาะ โอเคก็กินก่อนนะ แย่ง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  อืม มันจะอร่อยหรือทุเรศก็ไม่รู้มันเข้ามา